สวัสดีครับพี่น้อง ยู เอฟ พี่น้อง แฟนคลับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับก็ขอมาสังเกตดูพฤติกรรมของ อาวัวนะครับของวัวนะครับ อ่า สักเล็กน้อยนะครับเรามีเวลาแปด แปดนาทีก็จะสังเกตดูพฤติกรรมของวัว อ่าเห็นจะสังเกตว่าวันนี้แดดดีมากวัวเขาจะมีความสุขเขาจะออกไปยืน อยู่กลางแดดกันนะครับรับแดดเช้าๆไปยืนอยู่กลางแดดกันนะครับ อ่า ก็ก็ดูแล้วก็เป็นความสุขของเขานะครับเป็นความสุขของเขา นะครับเขาก็จะมีความสุขกันนะครับเขาก็จะมีความสุขกัน แม่ลูกเขาก็จะยืนกันเป็นคู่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 นะครับแม่ลูกเขาก็ยืนกันเป็นคู่คู่คู่แล้วสังเกตพฤติกรรมของเด็ก ลูกชายนะครับลูกชายเจ้าเก๋าเริ่มมาแล้วไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียกก็เราไม่ได้เรียกเขาจะมาเองนะครับนั่นพอเจ้าเก๋ามาเจ้ามีนาก็จะมาตามนะครับเจ้ามีนาทั้งคู่นี้เขาจะชิงกันเขาจะชิงกันนะครับเขาจะชิงกันเจ้ามีนา เจ้าเก๋าเดินแต่แต่เจ้ามีนาเนี่ย จะวิ่งมาเลยไม่ยอมให้เสียเปรียบนั่นนะหาไหม อ่าไม่ยอมให้เสียเปรียบกัน นะครับไม่ยอมให้เสียเปรียบกันเราต้องทำทีเป็นหนีนะครับเป็นหนี ทำทีเป็นหนีนะครับดูพฤติกรรมของเขา อาจจะเป็นยังไงพฤติกรรมของเขานะครับ อ่าดูนะครับดูพฤติกรรมของทั้งสอง ทั้งสองตัวนี้เป็นยังไง นะครับลูกชายลูกสาวเจ้ามีนานี่จะเป็นลูกสาวนะครับจะเป็นลูกสาว เจ้าเจ้า เจ้าเก๋านี่เป็นลูกชายแต่ อ่าตอนนี้ผิวพรรณดีขึ้นมาก อ่าเขาคงจะ เริ่มสมบูรณ์แล้วล่ะเขาจะคงเริ่มสมบูรณ์แต่ว่าความสมบูรณ์มันมาช้าทำให้เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยโตนะครับเขาไม่ไม่ค่อยโต แต่เจ้ามีนาเนี่ย วันที่เขาเกิดเนี่ย วันที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาเกิดแล้ว เขาเขาสามารถยังไม่ทันอะไรเขาก็สามารถปีนปีนคอกนี้ออกมาเล่นข้างนอกได้นะครับอ่าเขาเขาจะเป็นคนอาจจะเป็น อ่า เด็กที่แข็งแรงนะครับเป็นเด็กที่แข็งแรง นะครับอ่า อ่าสองได้สองเดือนแล้วละได้สองเดือนนะครับเขาก็จะวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะวุ่นวายกัน อ่าวุ่นวาย อ่าอยากจะกินนะอยากจะกินกล้วยว่างั้นเถอะอยากจะกินกล้วยอยากจะกินกล้วย อ่า อ่า วันนี้ก็เตรียมเตรียมกล้วยมาให้เขาถ้าไม่ได้กินนี่เจ้ามีนาเขาคงจะจะโกรธละมั้งจะโกรธละมั้งไม่ได้กินเนี่ยคงจะโกรธแล้วล่ะทำท่าเดินวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะครับ อ่า ถ้าเราให้กินแล้วเนี่ยเขาก็จะจะอ่า เขาก็ <laughs> เอาว่าไงลูกอยากกินเหรอ อยากกินใช่ไหม ถ้าเราให้เขากินเนี่ยเขาก็จะ เอ่อเล้าหรือ เราวันนี้มีให้เขาคนละเข้าเขาคนละหน่วยนะครับให้เขาคนละหน่วย อ่าให้เขาคนละหน่วย นะครับ อ่าอ่าว่าไงลูกว่าไง ว่าไงเออเจ้ามีนานี่ไม่ได้เลยเนี่ยเอาไหมลูกเอาไหม เอาไหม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  เอาไหมกล้วยเนี่ยเอาไหมลูกเอาไหม เอาใครจะเอาใครจะเอา ฮะ ใครจะเอาลูกไม่มีใครเอาเลยนะ นะ มีนา มีนาไม่เอาเหรอลูกมีนาไม่เอา มีนาไม่เอาเอาใครเอามีนา เอาเอาเปล่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่ามีนาเอาไปแล้ว ตอนนี้เหลือเก๋าแล้วเก๋าอ้าวเก๋า เก๋าก็ได้คนอ้าวเก๋าทำไมออกมาอย่างนั้นล่ะลูกโอ้ยไม่เอาเข้าไป เก๋าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าไปลูกเก๋าออกไปเข้าไป เข้าไป นี่ เนี่ยเก๋าไม่เอาลูกนั่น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  นั่นนั่นเจ้าเก๋าเจ้าเก๋าพฤติกรรมเจ้าเก๋าเริ่ม เริ่มแล้วเริ่มเริ่มออกมาแล้วดูสิดูสิ ให้เขาลูกเดียวลูกคนละลูกลูก ให้คนละลูกนะ ให้คนละลูกลูกให้คนละลูกให้คนละลูก อ่ามากไปไม่ได้ไม่มากไปไม่ได้ นะมากไปไม่ได้เก๋าก็แข็งแรงแล้วนี่ลูกตอนเนี้ยเก๋าก็แข็งแรงแล้ว นะครับเห็นไหมครับว่าเขาเริ่มเขาเริ่ม เอ่อ เอ่อเหล็กช่องเนี้ยเหล็กช่องเจ้าเก๋าเขาออกมาเนี่ย มันมันมันหลุดไปนะครับมันหลุดไป แล้วก็ไม่รู้ไปไหนแล้วด้วยพอหลุดไปผู้คน คนคนดูแลเขาก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ นะครับเขาไม่ได้สนใจเท่าไหร่ นะครับ เอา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 ลูกเอาเอาลูกเอาลูกเอาลูก เอ่ออ้าวเจ้าเก๋าออกแล้วไงเจ้าเก๋าออกแล้วเจ้าเก๋าอาละวาดแล้ว เจ้าเก๋าออกแล้วออกมาแล้วไม่เอาเลยลูก เจ้าเก๋าออกมาแล้วนะครับ เชื่อว่าเจ้าเก๋าออกมาเนี่ยเดี๋ยวเจ้ามีนาเขาก็จะออกตาม นะครับ เจ้ามีนาเขาอาจจะไม่ออกก็ได้เราเราอาจจะประเมินเขาประเมินเขาต่ำไปก็ได้เขาเดินเข้าไปข้างในแล้ว ปล่อยเจ้าเก๋าเด็กเกเรเนี่ยปล่อยเจ้าเก๋าเด็กเกเรเนี่ยนะปล่อยเจ้าเก๋าเด็กเกเรเนี่ย มาอยู่ตัวเดียวเกเรตัวเดียวไม่มีใครก็สนใจกันแล้ว นะรู้ไหมลูกเก๋า นะ ไม่มีใครก็สนใจกันแล้วกล้วยเขาก็ให้กินคนละลูกกินอะไรมากมาย เดี๋ยวเก๋าก็ อ่าแม่เครือเขาก็จะ ชงนมมาให้กินนะลูก นะ เดี๋ยวแม่เครือก็ชงนมมาให้กินลูกเออเราอย่านั่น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 เข้าไปได้ไหมลูก เข้าได้เปล่าเจ้าเก๋า เข้าได้เปล่า เดี๋ยวนมมาแกก็จะไม่ได้กินเพราะแกออกมาข้างนอกเนี่ย นะเพราะแกออกมาข้างนอกเนี่ย เก๋า เก๋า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  เออ เออพฤติกรรมพฤติกรรมเจ้าเก๋าเปลี่ยนนะครับวันนี้ วันนี้ออกมาข้างนอก มามาเกเรข้างนอก พอออกไปแล้วก็เข้าไม่ได้เจ้าเก๋าเข้าไม่ได้ เพราะเจ้าเก๋ามันไม่แข็งแรงพอที่จะโดดเข้าได้ นะครับที่จะโดดเข้าได้ ก็ก็ ก็ เขาก็จะ เกเรไปตามเรื่องตามราวเขา ส่วนวัวตัวต่างๆนะครับไอ้ไอ้คู่แฝดเนี่ยเก๋าแอนแอนมีนาเนี่ยเขาก็จะมา รับอาหารจากเราทุกวันนะครับมีนาเนี่ย วัวโดยปกติเขาจะเด็กๆเนี่ยเขาจะไม่กล้ามากิน กล้วยเนี่ยให้เขาไม่กินแต่เจ้าเจ้ามีนาเนี่ยกินนะครับ ตัวอื่นไม่กินนะครับตัวเด็กตัวอื่นเนี่ยไม่กิน นะครับ อ่าส่วนเจ้า เจ้ากาแฟเจ้ากาแฟ กับเจ้า วิสานะครับเจ้ากาแฟกับเจ้าวิสานะครับนี่คือคู่กาแฟคู่แม่ลูกเจ้ากาแฟกับเจ้าวิสา ตัวอ่าตัวแม่กับลูกเนี่ยตัวเท่ากันแล้วนะตัวเท่ากันแล้วแต่เขาก็ยังกินนมอยู่นะครับเขาก็ยังกินนมอยู่ อ่า อ่าเจ้าวิสาเนี่ย อ่าวันนี้วัน เขาเกิดอ่าเขาเกิดวันวิสาขะ วันนี้ก็ก็ปีกว่าๆแล้วปีกว่าๆวัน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 พระวันวิสาขะ ผ่านไปเมื่อวันพระที่แล้วนะครับ อ่า ก็ก็ ก็น่ารักดีนะครับเขาก็จะยืนกันเป็นคู่ส่วน อ่าส่วนเจ้าอ่า อ่าคู่อ่าสามแม่ลูกนะครับวัวเขาจะอยู่กันอย่างนี้แหละสามแม่ลูกคือเจ้าเขียวนะครับเจ้าเขียว อ่าเจ้าเขียวตัวแรกลูกเขาตัวแรกคือเจ้ากาแฟเจ้า เจ้าวีเจ้ามีนาเอ้ยไม่ใช่คือเจ้าเอ่อ มาดีนะครับเจ้ามาดียืนอยู่นี่เจ้ามาดี นะครับตัวไอ้ตัวนอนนี่คือลูกตัวเล็กลูกตัวใหม่นะครับจะรุ่นเดียวกับเจ้า เจ้าเจ้าเอ่อ เจ้าเจ้ากุมภาเจ้านะเจ้าอะไร เจ้ามีนานี่เขาจะรุ่นเดียวกันเขาจะอาจจะเป็น เจ้านั่นคือเจ้า วาเลนนะครับเจ้าวาเลนเจ้าวาเลน ส่วนไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว เจ้าตัวลูกนาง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 หนอง หรือนางหนองนะครับเจ้ากุมพันธ์ ก็เจ้ากุมพันธ์เนี่ยจะอายุมากกว่าเจ้า เจ้านี่นะเจ้านี่ เจ้ากุมพันธ์เจ้ากุมพันธ์นี่เอ่อจะเกิดเดือนจะเกิดเดือนกุมภานะครับจะเกิดเดือนกุมภา ส่วนเจ้า วาเลนก็จะเกิดเดือนกุมภาเช่นเดียวกันวันที่สิบสี่กุมภาเขาก็เลยตั้งชื่อให้วาเลนไทน์คนเลี้ยงเขาตั้งนะครับผมไม่ได้ตั้งอ่าเขาเขาบอกว่าชื่อเจ้าวาเลนแล้วกัน จำง่ายดีนะครับ อ่าแล้วอ่าชื่ออย่างเงี้ยมันจะจำอายุได้ด้วยเหมือนอย่างเจ้าเจ้าอ่า เจ้ามีนาเนี่ยพอถึงเดือนมีนาอายุเขาจะครบ นะครับอายุเขาจะครบ อ่าเขาจะครบปีนะครับเจ้าเก๋านี่ผมจำไม่ได้ว่าเกิดวันอะไรแต่ว่าที่จำไม่ได้ที่จริง รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเกิดวันอะไรแต่ว่าจดไว้แต่จำไม่ได้ลืมนะครับ ส่วน อ้าววันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับอ่าลงคลิปแค่นี้พูดเพลินไปอีกแล้วนะครับก็ขอ ขอ ขอลงคลิปแค่นี้ฝากฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ช่องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง อ่า ค้ำคูณ อ่าหนึ่งเก้าสี่ Thawin แล้วก็ช่องชวลาแบกกระต้อยช่วยกด ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดี มีความสุขนะครับ ตอนนี้เจ้าเก๋ามันมาชนชนผมอยู่เนี่ยนะครับ